สวัสดีครับผมอยู่กับผมในรายการ HitGameJoker ครับอยู่กับผมนายโจ๊กเกอร์แมนและซูมาเอาตรงถังขยะนะครับผม
เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
พี่ อ่า part นี้เราก็จะมาตกแต่งบ้านนะครับ จากที่ได้กล่าวไว้ที่ part ที่ที่แหวที่แล้วนะครับ ว่าจะมาตกแต่งบ้าน
อิสระ
นี่ part ที่สามของของคลิปเรานะครับ
ขออภัยครับ ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิป เนื่องจาก
แม่งกาก
ขี้เกียจอะไรอะ
ผู้ที่ขยันที่สุดคือผมไงเออสอยนก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนด้วย พี่ยิงสิ้นอือพี่ยิงสิ้นนะเริ่มทำบ้านเลยดีกว่าไหมครับ แต่ก็วันนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็ถ่ายสักประมาณข้ามไปสักประมาณคืนสองคืนอะไรเงี้ยครับทำบ้านให้เสร็จก็น่าจะจบสัตว์บ้านแคบแคบแคบหรือ
ทำสองข้างไง พี่ทำข้างนู้นดิ
อืมซูมมาถูกดีผมไม่ได้ครับครับครับค้อน โอ้ยฝนตกอ้าอ้าเปิดไม่ได้
อ่ะ
นี่ซูมนี่เอานี้อันนี้มันจะได้เท่ๆไม่ทำแค่ช่องเดียวก็พอแล้วอ้าวช่องเดียวมันจะไปไง อ้าวค่ะกูดิเฮ้ยสลามสลาม
สองช่อง กูขอล่ม
อืม อืมคงจะได้
อีล่มดรอปอ้าว
ไม่ไม่ขึ้นไม่ได้วะ
ต้องวางตรงกลางไง
ไม่ใช่มันเราต้องกระโดดไอ้ไฟ
มีกระสุนที่ให้ไปแล้วโอเคสวยมั้ง
มัก
อ้าวเฮาเฮา
เห่าเลยหมากู
เฮาใหญ่อีเด็กดอก
เฮ้ยเวลาถ่ายคลิปจะเห่าเวลาถ่ายคลิปนะเฮ้ยปลาเดินได้โอ้โหปลาปิก้า
หืมสลามมาคู่
สลัมคุไอ้ซูมบอกให้หมาซูมมันหยุดดิ
เออเออเออ
ไอ้ห่านอย่าตะคอกใส่ไม้ด้วยโอเคพี่ตียังอยู่เฟอร์นันช์เดี๋ยวย้ายที่ขยับขยายขยับขยายหน่อยอ้าวช่องแม่งแคบ Anvils วางดิเออ ซูมพีด็อกครับ หับแพ็ค อะไร ท่านต้องการจะซื้ออะไรจากสังคม โอเคนี่คืออะไรหลุมศพ <laughs> วาง หลุมศพ โอเคเอา เอาแบบมาตกแต่งบ้านให้สวยงามดังใจฟ้า เนี่ยมันวางประชิดกันไม่ได้วะ ได้แล้วตีตี เอ็น พี ซี แม่งโรคจิตปะวะ ลบ ซูม สวูม นี่ง่ายไม่ต้องรอแม่ง ไม่อยู่ แป๊บ แป๊บสี่เลยเด้ รู้สึกว่าห้องนี้แม่งเล็ก มันจะสร้างบ้านไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ อยู่ได้ก็เป็นบ้านนะครับ ไอ้ไอ้จะไฟจะเอาจะเอา อ้า เกลียดฝนตกมากเลยอือ ซูมอย่ายิงเด้ ด็อกสเปก <laughs> ด็อกสเปกสปีกยังเขียนผิดเลย แล้วหยุดยังอะ <laughs> No นี่พิมพ์พิมพ์ภาษานี้ อย่ารู้เรื่อง ทำสักประมาณสามชั้นพอ ซูมันไม่สวยไม่เอามันไม่สวยเอาเป็นสไลด์ขึ้นมาขี้เกียจกระโดด อะไร ทัน เออ อะไรวะ อ่านไม่ออก อะไรของไอ้ซูมวะ ทำอ๋อ ทำอะไรวะ ลืมวะ ทำสามชั้นไง แล้วโยนอะไรเนี่ย โยนมาทำไมไม่เอาออกไป ไม่เก็บเลยไป โอมโอมพี่อย่างเงี้ย สงสัยคุณจะบ้าไปแล้วมาเอา ดังตัดอ๋อก็บอกให้ไปก็บอกให้หมาหยุดเห่าดิ เต็มไหมเนี่ย ไอ้ซูมแล้วแม่งเอาของผมหายไปไหนหมดวะตะเกียงจำได้ผมมีสามอันในซูมแม่งแปะทุบหมดเลย ซูมเอาตะเกียงผมมาแล้วปลาบิน ไฟยิ่งปลาไฟยิ่งฟิช ซูมเอาตะเกียงที่มันติดข้างบนมา ตะเกียงของหนูอยู่ไกลแสนไกล จะวางประตูอะไรไม่รู้ให้เยอะแยะเกะกะอือ
พี่ตูนอยากเห็นปลาไทยบินได้
ป ลาไทยด้วยปลาที่หน้าพี่ทำอีกชั้นหนึ่งซูม ทำสามช้อน โอ้โหปลาตีด้วย
น่าเป็นปลาปิรันย่า
ปลาปิรันยิ
มันอาจจะเป็นปลากีสถานก็ได้
ปลาหัวพี่
มันไม่สวยพี่ใช้เชี่ยเฮียนอะ
สวยมันจะได้สะดวกสบายแล้วไม่ในความสวยในความสะดวกสบายเว้ย
เน้นแบบ
ไม้ผมอะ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 ไรอะ อะ
เหมือนน้องเบียร์ไงน้องเบียร์ฮาเลม
อ่าลืม ไอ้ซูไม้มาดิไม้หมดว่ะ
ตัดครับผมก็หมดแล้วเหมือนกัน ทำวอลหมดแล้ว
อืม <coughs> ดูความมุ่งมั่นไก่ปอนอืมอืม นะล่วง
คิดถึงน้องอั๋นฮาเลมว่ะ
<laughs> นะไม่เลิก อืม ลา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  ลาเย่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  ยืดตัด
นิ่งนิ่งนิ่งมึงว่าห้องไม่เท่ากันเปล่าวะพี่
ผมว่าเท่ากัน เพราะว่าความรักบางคนมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้เว้ย
เฮ้เคคนอย่างพี่มีความรัก
รักพี่อ้า
ว่ามึงชอบมือมึงที่สุดละ มึงว่าแฟนมึงคือมืออะ
ตัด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  เบือนตัดต้นไม้มาอือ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 ดีนะที่แม่งไม่ตัดแล้วลอยทีละบล็อก
มันไมคราชเออเหมือนเกมบางเกม
My crush My crush
มันไมค่ะ
My crush ต้นไม้โตช้ามากในเกมเนี่ยจริงๆตายโชว์เลย
ตาโชว์เลย
โชว์พี่
มันก็ต้องเอากระดูกอันนั่นนั่นดิ
เอากระดูกมาปลูกเลย ตูมทำวอ
เหลือแต่หินแล้ววะ วอไม้ทำไม่ได้แล้วค่ะ
ทำหินก็ได้ครับ
เอาแล้วหินไปไหนหมดวะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมีร้อยสี่อันหิน
เออเออเมาส์หาย
เมาหายหรือเมาหมุน
เมาส์ไม่รู้ โอเค โอเคเลยครับ อืม ใช้ได้อยู่นะอืม อืม อันไหนกล่องเก็บแร่แยกให้ดีครับ กล่องทองสองอันนี้กล่องเก็บแร่แล้วกัน กล่องเก็บเงินกล่องข้างๆ เอ็ม พี ซี กล่องนี้ เป็นระบบของเรานะครับ เพื่อจะได้ไม่งงกับการเก็บของ
เดี๋ยวกูมึนอยู่แป๊บนึง อืม
กล่องข้างกล่องข้างซ้ายคือกล่องเก็บแร่เป็นก้อนนะกล่องข้างขวากล่อง ปิดประตูหน้าปลาเลยข้างขวาเป็นกล่องเก็บแร่เป็นเม็ดซูมหลบดิเกะกะว่ะ
ทำไมทำบางกูเกะกะเฉยเลย ตอนนี้เราก็มีหนึ่งโกแล้วครับ หนึ่งโกแรกของโลก
ซูมเล่นแบ่งของแบ่งของกันนะเว้ยเฮ้ยเล่นดีๆนะเฮ้ยเราจะไปล่าบอสกันนะเฮ้ย
แล้วไหน วอลก็วอลวอล
ฮะ
วอล
วอก็เสียงดำ
อ้าวว่าแล้วแม่งทำไมไม่มี
ถ้าใครมันเอากล่องมาตรงนี้มันไม่เจ๊ง
พี่เอากล่องออกก่อนแป๊บนึง
กล่อง
ตัวค้าไม่หาย
โลครับอยู่นี่
เออมึงก็นั่นไง
มันมายืนตรงนี้ดิยืนตรงโซ่เนี่ยมันก็จะหมดเลยอย่าปัญญาอ่อนดี
ไหนมาหมดเลยจริงอ่ะ
ก็ดูของ
ไม่เชื่อ เนี่ยไอเฮียวอไม่มา
มายืนตรงนี้ดิซูมเนี่ยตรงตรงแอนวิลเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอเมาส์เมาส์มึง จงหมุนตอบ
บัตรมูนอีกแล้ว
กูเอ้ยเหี้ยกระต่ายโหดกระต่าย
กระต่ายเถื่อน
ปิดประตูบ้านมาอย่างเดียวพอ
ซอมบี้มันเปิดประตูบ้านเป็นนะเว้ย
แหละ
อ่ะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันเปิดประตูบ้านเป็นนะซูม
เออ เอ้ย
เบื่อบัตรมูลคนจะสร้างบ้าน
ทำไมสองคืนติดเลยวะ
โรคจิตไอห่าน
ไอ้เหี้ยกระต่ายเถื่อนไปไกลๆตีมึง พี่ขอหมวกพี่ พี่แม่งได้หมวกไปละ
ควรจะเล่นสายอะเออแบบ
พี่จะตาย
โอ้จะตายห่านจะตายห่านแล้วจะตายห่านแล้วตีแรงยิ่งไหม
ไอ้ซาดน้ำมันมด
อู้
ต่อหน้าต่อตาเลยเชียวเชียว
เล่นวีซีไม่ตายอ่ะเยอะว่ะ
อืม
เกิดนานด้วยเกิด โอ้โห
เป็นตรูเชียว
เนี่ยเบื่อเงี้ยแหละต้องไปทำจุดนอน ต้องทำเตียงว่ะ เวลามันยังไม่แก้พอเกิดแล้วแบบเหมือนพระเจ้าลงมาจุติปลุก
เราต้องไม่ตายเว้ยพี่
ต้องสร้างอะไรเหนือจากบล็อกอันนี้หนึ่งอันอ่ะมันต้องพอเกิด
เกมไอ้นั่นของลุงพีไงไอ้เหี้ย ตั้งแต่ดูมาไม่เคยมี part ไหนที่แม่งตาย
อะไร
เกมอะไรนะ เกมในเพย์เพย์ สี่เพย์สามอะไร
Infamous Second ทำไม
เขาเล่นในเพย์อะไรเพย์สามเพย์สี่
ไม่รู้เล่นในเล่นในเครื่องเครื่องเล่นเกม
เล่นในคอนโซล
<laughs>
เนี่ยพีก็แค่มาดักหน้าประตูแล้วก็เอาดาบอะไรฟันฟัน
คนจะทำ คนจะทำบ้านแค่นี้ หัวใจ พี่หัวใจ
ขอว่างเลยพี่เลือดจะหมดอยู่
หลังซูม
มึงจะเข้ามาไหมมึงจะเข้ามาไหมไอเด็กดอก
ซูมจะตายแล้วซูม
ครับ
นั่นไงครับอัดหน้าตายห่าน อื้อหือไอห่านไอห่านไอห่าน คนจะทำบ้านดีๆไม่ได้หรอ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อืมอืมอืม อืม ขออภัยนะครับถ้าลายเข้าครับ อืม โอ้ย อีตีปัญญาอ่อน ไอ้ซูมตายห่านอีกอะ ฆ่าเพื่อนกูฮะอืม กูเยอะว่ะ damage คูณสองอ่ะโอ้ย เออพระเอกมาแล้วโว้ เอ็น พี ซี แม่งเกะกะว่ะจริงช่วยกันหน่อยก็ได้ยืนทำหน้ามึนอีก
เอ็น พี ซี อะไร
เอ็น พี ซี ยืนทำหน้ามึน หลุมศพ ไอห่าน ซอมบี้แม่งฉลาดอะเปิดประตูเป็น ซูมเอาไม้อุดเลยเอาไม้อุดเลยเริ่มจะขี้เกียจสู้แล้ว ไม้อุดหน้าประตูเลยซูม ซูม ซูม หมวกอยู่ข้างหลังอะจะตายห่าอยู่แล้ว เอาไม้อุดหน้าประตูเลยซอมบี้มันเปิดประตูเป็น โอ้ ได้ยินไหมเนี่ยซูม บอกว่าให้เอาไม้อุดหน้าประตู เอ็น พี ซี จะโง่เดินไปไหนนักหนาวะ ตายอยู่แล้วเล่นเลยหก ชิบหาย กระโดดขึ้นข้างบนนี่เงื้อไปหน่อย ซูม ซูม ชุดเก่าหาย หรือว่าผมตาบอดวะมองไม่เห็นอะ อ๋ออยู่นี่ อันเนี้ย melee speed อันเนี้ย move speed อันนี้อะไร move speed บวกสี่ โอ้ของเต็มเลย อ่ะให้ อ่ะชุดชุดอ่ะชุดเอาชุดไป เก็บของแป๊บ ซูมแล้วไล่หายไปไหนหมดเนี่ย
โล
โล
ได้อยู่ที่ผม
เก็บเก็บใส่กล่องเลยกล่องขวาตรงเฟอร์นันน่ะกล่องขวาเป็นไอ้นี่กล่องขวาไว้เก็บเม็ดกล่องกล่องซ้ายเอาไว้เก็บก้อน
อ๋อดาบ
สวัสดีเพื่อน
เราเพื่อนกันอ่ะเราจะแกจะตีเราทำไมเราเพื่อนกัน นี่มีรองเท้าป่าวะพี่
ฮะรองเท้าอะไร
ชุดซอมบี้
ไม่มีมีแต่เสื้อ
เสื้อกับหมวก
หมวกคงไม่มี แต่หมวก
ไม่ว่าชุดเนี้ยมันมีรองเท้าอ่ะ
มีนะน่าจะมีมั้งมั้งมั้ง
พี่เรามาฆ่าซอมบี้เอาหมวกกันจะได้เหมือนกัน
เพื่ออะไร ทำบ้านแป๊บ
ทำบ้านในคืนบัตรมูล ผมว่าพี่บอกว่าจะอัดคืนนึงเนี่ย
อืม อืมใช่
ว่าคงไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ <laughs> น่าจะมีทำบ้านเป็นพัน part ไปเลยนะแม่งจะทำบ้านไอห่านบัตรมูลมาหาพี่นะ อันนี้เก็บของไปตะเล็ดนะกล่องธรรมดากล่องเนี้ยเก็บของไปตะเล็ดเก็บของเข้าไป เก็บโต๊ะกัน เก็บไว้
เผื่อบ้านผมเอะอะก็คนมาเอะอะก็คนมา อืม
อ๋อเฮลูยา ฮ่าเฮลูยาโอ้
ไอ้เหี้ยหมวกเพิ่งไอ้ลมเพิ่งรู้นะเว้ยแม่งทำเป็นไอ้นั่นได้
ทำอะไรครับ
เบาดำลด damage เวลาตกจากพื้น
เออใช่มันจะหนืดหนืดไงมันจะช้า อยากได้ธนูอ่ะขี้เกียจครับ เอ้ยได้เดนแฮทละได้เลนแฮทละได้หมวกลบได้หมวกกันฝนละ ได้มาสองใบเลย
เดี๋ยวรอซอมบี้เยอะๆพี่ช่วยกัน พี่ซอมบี้แม่งตกลงมาข้างล่างพี่
อู้ไม่อยู่ไม่อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงผมกำลังจัดของอยู่
เอ้ยจะตายแล้วพี่
ปิดประตูก่อนไว้ตู้หน่อยมีสีตาย ผมตัวสีเขียวว่ะ เป็นกรีนฟูเมน หวัดดีปะ
เฮ้ยหมัน
หวัดดีปะ
หมัน หมันไส้กินสาหร่ายแม่ง
เกมนี้แบบถ้าคนไม่รู้อีโหน่งนี่ครับมาเล่นแรกๆก็จะดูเป็นเหมือนเกมแบบ แนวแบบน่ารักน่ารักอะเออ
ยา แบบแนวปัญญาดีๆอ่ะ
ลันลา แบบแนวลันลาลันลาอย่างเงี้ยเกมเด็กอะไรเงี้ยเออภาพมันหน่อมแนมหน่อมแนมอะเออ แล้วพอมาลองตีมอนสักตัวแบบเลือดกระจายจึ๊ก
จะรู้สึก
เป็นเกมที่โหดมากแล้วบอสแต่ละตัวหน้าตากับส้นตีน เอาของเอาไปเก็บไว้ในกล่องดิซูม โยนเล่น เนี่ยกล่องธรรมดากล่องด้านขวากล่องเบตเตอร์เลตทำบ้านต่อปะ
ได้เบย เช้าละ แต่ฝนตกมันเลยมืด
อืมเสียงก็เปลี่ยนละไม่งั้นซอมบี้แม่งก็มาไม่เลิกอะ
เรียกหมานี่ พี่ได้ยินเสียงอะไรดังเบ๊ะวะ
ฮะ ปลาตาย
ปลาเดินได้ ปลาเดินได้ตายกับไอ้นั่นน่ะสลาม
ปกติเวอร์ชันเก่าเนยซอมบี้แม่งแค่เดินมาเคาะประตู เวอร์ชันนี้แม่งเดินมาเปิดประตูเลย
เออ ปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยเวอร์ชันนี้แม่งมาแพะ
ซูแม่งไม่เชื่อผมบอกว่าซอมบี้แม่งเปิดประตูได้แหละ
แหละพรุด
แม่งจะตายห่านกันตายกันสามสี่รอบ
เย้ฝนตกหรือว่ากูแหลก
บ้านทำไมดูบ้านไม่ค่อยสวยเลยวะ
เพราะมีเหี้ยเชือก
ไม่เกี่ยวกันน่ะ
ไม่ได้ใส่ของอะไรมากมายไง เดี๋ยวผมครับ
เอาเชือกออกก็ได้เอาเชือกไปไว้หน้าบ้านเวลาจะปีนไปข้างหน้าบ้าน ไอซูมขอค้อนหน่อยดิทุบค้อนไอซูม ครับค้อนเลยผมขี้เกียจครับ
เอาทำไมเอาค้อนมาทำไม
ไอทุบผนังข้างบนอ่ะ มันเกิน เออ บอกให้ครับแล้วไปทุบไปหน่อย
ผมจะทำอันนี้
ป่านี่มันน่าตบจริงๆนะถ้ามันตบไปได้ drop ของนี่จะขึ้นไปตบไหม ไม่รู้ drop อะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นปลาสายพันธุ์นี้ แล้วบอกเอ็นซีมันจะมาเหมือนเดิมอะว่าแบบคือแบบเราต้องยืน เราต้องสร้างห้องไว้ให้มันมันถึงจะมา เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมปะวะไม่รู้ว่ะ
น่าจะใช่ เหมือนผมมาสร้างไว้ยี่สิบสามสิบห้องอะเวอร์เก่าอะ จำได้ปะที่เราสร้างกันอะ
จำไม่ได้
ไอ้นุกแม่งเข้ามาปุ๊บบ้านหายครึ่งบ้าน
เวอร์ผมนั่นมันรู้สึกว่าเป็นเวอร์ผม ตอนแรกผมเล่นคนเดียวก่อนแล้วพันซูมก็มาเล่นไอ้อันก็มาเล่น
อืม แล้วนี้อันได้หายสาบสูญไป
ใช่เนื่องจากโดนสไน
ไปพร้อมกับไอ้นั่นอะเครื่องบินเจ็ตอะไรนะ
sniper รอบยินไปพร้อมกับเครื่องบินเจ็ตที่ตกกลาง กลางมหาสมุทรครับ
ที่ยังหาไม่เจอตอนนี้ <laughs> น่าสงสารมาก
ไม่อ่านเราได้หายสาบสูญไปกับโลกนี้ครับ
เขาได้ชื่อว่า อะไรนะ ตัวตัวเป็นตัวเป็นผู้ใหญ่ แต่สมองยังเด็กเชื่องเขาคือโอ้ตัว
โคตัว ไอ้ห่าน ซูมทุบทุบเชือกก็ได้เดี๋ยวผมเอาเชือกไปต่อตรงนี้แทน อ้าวไอ้ห่านเชือกหาย เชือกอยู่กับตัวซูมปะ
ไม่นะ
ในนี้ไม่มี
มันเก็บมาได้แปดสิบกว่าอัน
เอาเชือกก็แบ่งบ้างดิซูม
แล้วไงแปดสิบกว่าอันก็หกสิบกว่าอัน
อ๋อเนี่ยอยู่ในช่องสล็อต ตาบอด
รอดแมชชีนเนี่ย
เมททีนพี่
สล็อตเมชชีน
มันติดไฟอะ
ตัด มึงอะต้องขยับออกไปนิดนึง เพราะประตูเปิดไม่ได้
รู้ได้ไง
เพราะกูกำลังเปิดเลยเปิดไม่ได้
อาจจะเปิด <laughs> ต้องหันหลังเปิด
เฮียงอนประตูแล้วเปิดประตูฟรึบ
เอ้ย
เฮ้ยต้นไม้ทำไมนายโตได้กระโปกมาก หาแร่ทำขวานตัดต้นไม้ดีกว่าไหม
โอ้โห เพิ่งใช้ขวานธรรมดาก็โอเคแล้ว นี่ก็ไปหาอีก
นี่บ้านยังยากจนนะครับ เราจะทำไอ้นั่นไม่ได้เลย
ทำอะไร
ที่นอน
ที่นอน ก็ทำเดี๋ยวผมครับแป๊บ
เมื่อไหร่เราจะเทพเหมือนเมื่อก่อน
ไม่รู้ เล่นไปเรื่อยก็เทพ เล่นไม่กี่ชั่วโมงเองอันนั้นเล่นเป็นวันเลย
เล่นเป็นอาทิตย์อะ เอ้ยเฮียลืมเอาโกเก็บ
อ้อยสลามะ เอ็น พี ซี นี่เออาเจอตัวอะไรก็เดินเดินออก
ชาวบ้านเรียกรัก
แล้วไอ้ซูมันเอาดาบอะไรมาใส่เนี่ย
อะไรก็เดินเข้าใส่
บอกว่านี่เป็นที่เก็บแร่แม่งก็เอาดาบมาใส่
มีร้านอ่ะ
ไปครับ เด็กน้อยผู้ไปบ่อยจัง
หลา
<laughs> ไปเป็นหลาเลยวะ
อย่างกูแม่งไม่เป็นหลาหรอก อย่างน้อยกูต้องหนึ่งกิโล
กิโลด้วย
อยากเล่น เอ็ม ที เอ ถุย
ไอซูมเอาแร่มาใส่ครบยังเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนแร่มันน้อยจังวะ
ไปแล้ว
นี่หมดหมดตัวของซูมใช่ไหม
ไปหมด เออหมดตากเลยเพิ่งเคลียร์ของไว้เมื่อกี้
ไอ้ห่าน แม่งห่านทำอะไรผิดวะด่างเลย
อย่างอื่นไม่รู้ไอ้เหี้ย กูเกลียดกับดักเกมนี้สุด
แม่งโดนทีเดียวหลับเลย
ๆ
แล้วซูมแม่งก็ไม่มาสร้างนี่เพิ่มเลยนะ
เหมือนเพื่อ กูตัดไม้อยู่
ไอ้ซูม เอ็น พี ซี ตาย
ให้มันแน่
โดนสลามตีตายรอดจากบัตรมูลโดนสลามตีตาย
เอ้ยยังไม่อยู่ยังอยู่ยังไม่อยู่ที่หน้า
ไม่รู้ว่าผมเห็นมันหายมันอยู่ไหนอะลามนี่ก็จุ้งอย่างเลยว่าคนจะทำบ้านโอ้ไอ้เจือก
ตัดต้นไม้แล้วก็ต้องปลูกต้นไม้นะคะเด็กๆเดี๋ยวน้องเนยจะไม่รักนะคะ น้องเนยโลกโลก
นกลกฮะ
กูชื่อเนย ชื่อจริงชื่อโลกโลกเขาเลยเรียกว่าน้องเนยโลกโลก
ได้ข่าวซูมชื่อซูม
ได้ข่าวซุ้มชื่อซุ้ม